ฟังให้ถึงใจ แล้วนำไป ปฏิบัติ ครูอาจารย์ ผู้ทรงคุณวุฒิ ในทางจิตตภาวนา มีอยู่ณที่ใด พระธุดงคกรรมฐาน จึงมักไปลุมล้อม อยู่กับท่าน ณที่นั่น ฟังให้ถึงใจ แล้วนำไป ปฏิบัติ ท่าน อยู่ในเขา จังหวัดเชียงใหม่ สถานที่บำเพ็ญ สะดวก ทั้งกลางวันกลางคืน ท่าน มีความรื่นเริงในทิฏฐธรรม สุขวิหาร คือ ธรรมเป็นเครื่องอยู่สบาย ในเวลาขันธ์ ยังครองตัวอยู่ การนั่งสมาธิภาวนา เป็นไปตามที่ต้องการ ไม่มี สิ่งมาเป็นอุปสรรค ทำให้ขาดวรรคขาดตอน ท่าน มีความสุขกาย สบายใจมาก การสงเคราะห์ ผู้มาเกี่ยวข้องในเวลากลางคืน ก็เป็นพวกเทวดา ซึ่ง มีภูมิละเอียดตามคตินิสัย อยู่แล้ว จึงไม่เป็นภาระกังวลมาก ในการต้อนรับ และการสงเคราะห์ ด้วยธรรมที่เกี่ยวกับประชาชน ก็มีบ้าง เป็นบางการ เช่น ตอนบ่ายๆ หรือเย็น ส่วนพระของท่านเอง ถ้าวันจะมีการประชุม ท่านก็นัดให้เอง ตามที่เห็นควร เช่น หนึ่งทุ่มเป็นต้น โดยมาก ก็เป็นผู้มีภูมิจิตสูง นับแต่สมาธิขึ้นไปถึง ปัญญาเป็นขั้นขั้น ทั้งเป็นผู้มุ่งมั่นต่อธรรม และฟังกันแบบบำเพ็ญเพียร เพื่อมรรคผลนิพพาน ในขณะฟังจริงๆ การแสดงธรรมแก่ผู้มีภูมิจิตภูมิธรรม ต่างกัน และสูงขึ้นก็ตามลำดับลำดา เช่นนั้น ท่านก็แสดงธรรมไปตามลำดับภูมิ นับแต่ภูมิสมาธิ ขึ้นไปหาภูมิปัญญา เป็นขั้นขั้น จนถึงขั้นละเอียดสุด คือ วิมุตติ หลุดพ้น แทบทุกครั้ง ผู้มีภูมิจิต นั่งฟังท่านอธิบายธรรมภาคต่างๆ ทำให้จิตเพลิดเพลินไปตามธรรมขั้นนั้นๆ จนลืมตัว และลืมเวลา ปกติ ท่านเทศสอนพระล้วนๆ ทางภาคปฏิบัติจิตภาวนา กว่าจะยุติ ก็กินเวลา ไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง เป็นอย่างน้อย แต่ผู้ฟังมิได้สนใจกับเวล่ำเวลา ยิ่งไปกว่า สนใจไปตามกระแสธรรม ที่ท่านกำลังแสดงไป เป็นระยะระยะ ในเวลานั้น ขณะฟัง ถ้าจิตของผู้ฟังอยู่ในระดับใดก็ได้ กำลังเพิ่มระดับเดิม ของตนขึ้นเป็นลำดับในทุกครั้ง ที่รับการสดับธรรม ฉะนั้น การฟังธรรมทางภาคปฏิบัติ ด้วยความสำรวมระวัง และทดสอบจิต ไปตามขณะที่ฟัง จึงจัดเป็นความเพียรสำคัญภาคหนึ่ง ไม่ด้อยกว่าการทำความเพียรในอิริยาบถและความเพียรภาคอื่นๆ ท่านผู้แสดงก็มีความมุ่งหมาย อยากให้ผู้ฟัง ได้รู้ เห็น ความจริงตามธรรมที่แสดงออก ทุกระยะไป เช่นเดียวกัน และแสดงไปตามความคิดนึก ความแสดงออกของจิต ทั้งที่เป็นฝ่ายสมุทัย และฝ่ายมรรค ของผู้ฟังจริงๆ เพื่อให้รู้ทั้งโทษ และคุณที่ควรละ และควรเจริญเป็นอย่างยิ่ง ขึ้นไปในขณะที่ นั่งฟัง ยิ่งกว่าขณะอื่นใด ในเวลานั้น ผู้มีสติจดจ่อ ต่อจิตซึ่งเป็นที่รวมของธรรม ไม่ให้ส่งไปที่อื่น ย่อมได้รับความสงบตามขั้นสมาธิ และได้อุบายต่างๆ ตามขั้น ของปัญญาที่สามารถ ไตร่ตรองตามธรรม ซึ่งท่านกำลังแสดงในขณะนั้น ผู้ที่ควร ผ่านไปได้ ในขณะฟัง ก็ผ่านไปเป็นพักๆ ฟังคราวนี้ ได้อุบายอย่างหนึ่งขึ้นมา ฟังคราวหน้า ได้อุบายอีกอย่างหนึ่ง ขึ้นมา อันเป็นการเพิ่มสติปัญญา ด้วยการฟังอยู่เสมอ จิต ย่อมเจริญก้าวหน้า ทั้งทางสมาธิทุกขั้น และปัญญาทุกภูมิ เป็นลำดับ จนสามารถผ่านพ้นไป ได้ด้วยการปฏิบัติ และการฟังที่ผู้แสดง เป็นผู้รู้จริง เห็นจริง และแสดงถูกต้อง กับจุดความจริงที่กำลังเป็นไป ในผู้ปฏิบัติ ที่มาอบรมศึกษา ฉะนั้น การฟัง สำหรับพระธุดงค์ กรรมฐาน ซึ่งถือเป็นกิจ จำเป็นทางภาคปฏิบัติ เช่นเดียวกับการปฏิบัติภาคอื่นๆเสมอมา จะห่างเหินต่อการฟัง ย่อมไม่ได้ เมื่อครูอาจารย์ผู้สามารถทางจิตใจ มีอยู่ด้วยเหตุนี้ พระธุดงค์ผู้มุ่งอรรถธรรมอย่างแท้จริง จึงชอบแสวงหาครูอาจารย์ ผู้คอยแนะนำทางจิตภาวนา เป็นนิสัย และเคารพรักในอาจารย์มาก ซึ่งหวังพึ่งเป็นพึ่งตายด้วยจริงๆ ท่านให้อุบายแนะนำอย่างไร ย่อมเข้าถึงใจจริงๆ และนำไปใคร่ครวญและปฏิบัติตามเต็มสติกำลังของตน ถ้ายังมีแง่สงสัย หรือมีข้อสงสัยที่เกิดจากการภาวนา ในแง่ใดบ้าง ก็มาขอคำแนะนำจากท่านอีก แล้วนำไปปฏิบัติเป็นอาจิน ฉะนั้น ครูอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิในทางจิตตภาวนา มีอยู่ณที่ใด พระธุดงคกรรมฐาน จึงมักไปลุมล้อม อยู่กับท่าน ณที่นั้น ดังท่านพระอาจารย์มั่น ท่านอาจารย์เสา เป็นตัวอย่าง ทั้งสององค์นี้ นับว่ามีลูกศิษย์ที่เป็นพระธุดงค์จำนวนมาก เป็นพิเศษในภาคอีสาน แต่เวลาที่พระอาจารย์มั่น พักอยู่ที่เชียงใหม่นั้น ท่านตั้งใจปลีกองค์จากหมู่คณะ ออกบำเพ็ญเป็นพิเศษ ไม่ต้องการความยุ่งเหยิง วุ่นวาย จากภาระต่างๆ มีการอบรมสั่งสอน เป็นต้น เพื่อเร่งความเพียรให้ถึง จุดที่หมาย และเพื่อความอยู่สบายในทิฏฐธรรม แม้เช่นนั้น ก็จำต้องได้รับภาระในการอบรมสั่งสอน ประชาชนและพระเณรอยู่โดยดี ทั้งที่รู้รู้ กันอยู่ทั่วไปว่า ท่าน มีลูกศิษย์ทั้งบรรพชิต และฆราวาส จำนวนมากมายในประเทศไทย ก่อนหน้าที่ท่านจะปลีกจากหมู่คณะ ไปบำเพ็ญอย่างเด็ดเดี่ยว แต่ผู้เดียวที่เชียงใหม่ ท่านเคยพูดเสมอว่า เวลานี้ กำลังท่านยังไม่พอ ทั้งเพื่อตนเอง และผู้อื่น ท่าน จึงได้ปลีกออกไปตามเจตนาเดิม ที่พูดไว้ บำเพ็ญเต็มกำลัง จนสิ้นความสงสัยทางจิต ทุกด้าน ดังที่เคยกล่าวผ่านมาบ้างแล้ว จากนั้น มา ท่านไม่เคยพูดอีกเลยว่า กำลังไม่พอ